สวัสดีครับในวันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับการใช้สูตรนะครับหาผลรวมนะครับรูปแบบต่างๆ ทั้งใช้ได้ทั้งใน Excel แล้วก็ใช้ได้ทั้งใน Google Sheet นะครับ Excel นะครับก็คือเป็นการทำงานผ่าน Microsoft นะครับระบบ Offline นะครับไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ Google Sheet นะครับก็คือเป็นการใช้งานของGoogle นะครับที่จะต้องผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับก็คือผ่านทางออนไลน์นั่นเองนะครับ มีวิธีและขั้นตอนในการใช้งานนะครับการหาสูตรผลรวมรูปแบบต่างๆยังไงอ้าวตามมาดูกันครับผมได้ทำการใช้นะครับใช้สูตรไปแล้วนะครับก็คือเป็นโจทย์นะครับเดี๋ยวเปิดเข้ามาเลยนะครับ เปิดเข้ามาอันแรกนะครับก็จะเป็นในการบวกนะครับการบวกนะครับก็จะมี2วิธีด้วยกันนะครับก็คือวิธีที่1นะครับให้เรานี่นะครับก็คือเราจะบวกใน3ช่องนี้นะครับคณิตศาสตร์ภาษาไทยวิทยาศาสตร์ครับรวมเข้าไปในช่องรวมตรงนี้นะครับอันดับแรกนะครับให้เราทำการ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปนะครับ นี่แบบนี้นะครับแล้วก็เอาคณิตศาสตร์นะครับคลิกไปที่ช่องคณิตศาสตร์นะครับแล้วก็บวกนะครับแล้วก็ช่องภาษาไทยแล้วก็วิทยาศาสตร์นะครับดูนะครับถ้าเราใส่เครื่องหมายบวกเพิ่มอีกนะครับไม่มีตัวบวกไม่ได้นะครับเราจะต้องลบเอาแค่นี้นะครับ3เซลล์แค่นี้นะครับกด enter นะครับมันก็จะหาผลรวมให้อัตโนมัตินะครับถ้าเราต้องการที่จะหาผลรวมให้อัตโนมัติตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ได้เลยนะครับ หรืออีกวิธีนึงนะครับเดี๋ยวผมถอยหลังมาก่อนนะครับให้เรานะครับคลิกไปที่ช่องที่เป็นผลรวมนะครับมันก็จะเกิดเป็นจุด นะครับขึ้นมาตรงขวามือตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการอ้างอิงเซลล์นะครับเซลล์อื่นๆก็ติ๊กเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็เกิดจุดขึ้นมาให้เอาเมาส์ไปวางนะครับมันจะกลายเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการลากลงมานะครับมันจะทำการอ้างอิงสูตรนะครับ เซลล์ที่อยู่ในช่องเดียวกันก็จะถูกรวมเข้าไปอัตโนมัติแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือการหาผลรวมแบบนี้นะครับในการเท่ากับเดี๋ยวมาอีกวิธีหนึ่งนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้นะครับเราต้องการที่จะรวมเข้าไปในช่องนี้เหมือนเดิมนะครับให้ไปที่ ฟังก์ชันนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าฟังก์ชันนะครับกดที่ฟังก์ชันเข้าไปแล้วก็เลือกตัวแรกเลยครับฟังก์ชัน sum ก็คือการรวมอะไรบ้างครับเราก็คลิกค้างเอาไว้เลยนะครับเนี่ยลากมานะครับรวมทั้ง3อันเลยนะครับคลิกค้างเอาไว้นะครับลากมาแล้วกด enter นะครับเห็นไหมครับมันก็จะได้แบบนี้ติ๊กเครื่องหมายถูกปุ๊บมันก็จะเป็นรวมอัตโนมัติให้เช่นกัน นะครับเดี๋ยวเราลบตรงนี้ออกก่อนนะครับเดี๋ยวจะมารวมนะครับในแนวตั้งบ้างทีนี้นะครับเราจะรวมช่องในแนวตั้งตัวนี้กดไปตรงนี้ก็ไปที่เดิมครับไปที่ฟังก์ชัน sum นะครับ กด sum แล้วก็คลิกค้างเอาไว้นะครับนี่เราจะ sum จากคนที่ 1 ถึงคนที่ 10 คลิกค้างเอาไว้ลากมานะครับ คลิกค้างไว้แล้วก็ปล่อย enter แบบนี้นะครับมันก็จะได้ผลรวมแล้วก็เราลากมาทางขวานะครับลักษณะแบบเดียวกันนะครับเหมือนกับข้างบนเนี่ยลากมาส่วนตรงนี้นะครับถ้าเราลากมาแบบนี้นะครับ รูปแบบที่สีมันจะหายไปเราจะไม่เอาแบบนี้นะครับเราจะทำการรวมจากแนวตั้งของมันเองเพื่อรักษาสีเอาไว้นะครับก็กดไปที่ sum เหมือนเดิมนะครับลากคลิกค้างเอาไว้นะครับคนที่ 1 ถึงคนที่ 10 แล้วก็กด enter นะครับได้เรียบร้อยแล้วครับการบวกนะครับด้วยทั้งแนวตั้งและแนวนอนต่อมาเราจะมาดูการลบนะครับการลบ นี่นะครับก็คือยอดเงินในบัญชีถ้าเบิกไปเท่านี้จะเหลือเท่านี้นะครับเป็นการลบนะครับนี่นะครับ เราจะลบในช่องนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราก็ไปที่ฟังก์ชัน sum นะครับ sum แล้วก็มาเลือกเซลล์ที่เป็น ยอดเงินในบัญชีนะครับแล้วก็กดเครื่องหมายลบนะครับการลบก็คือกดเครื่องหมายลบแล้วก็ลบด้วยอะไรครับลบด้วยยอดเบิกตรงนี้นะครับ คลิกเซลล์ให้เรียบร้อยกด enter นะครับก็จะมีอ้างอิงสูตรปุ๊บลงมาแบบนี้นะครับเหมือนกันแล้วเราก็มาทำการบวกในแนวตั้งให้เรียบร้อยหน่อยนึงนะครับนี่เหมือนเดิมนะครับ enter นะครับอันนี้ก็เหมือนกัน นี่นะครับเขาก็รวมให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับต่อมานะครับเราจะมาดูการคูณกันบ้างนะครับการคูณนะครับก็คือนี่เราจะใส่ยอดรวมตรงนี้ก็คูณก็คือจำนวนที่ซื้อแล้วก็ราคาสินค้านะครับเราจะดูว่ายอดเงินรวมเป็นเท่าไหร่ก็มาเหมือนเดิมครับมาฟังก์ชัน sum นะครับกดไปที่ฟังก์ชัน sum นะครับแล้วก็เลือกจำนวนเงินที่ซื้อ นะครับจำนวนสินค้าที่ซื้อนะครับแล้วก็การ คูณเนี่ยใช้เครื่องหมายดอกจันนะครับก็คือกดไปที่ดอกจันแล้วก็คูณด้วยราคาสินค้าแล้วก็กด enter นะครับ ที่เครื่องหมายถูกแบบนี้ก็จะรวมให้อัตโนมัติแล้วเราก็มาทำการ รวมให้ตารางให้มันดูสวยงามเรียบร้อยนะครับแบบนี้นะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับทุกช่องแล้วต่อมานะครับเราจะมาดูการหารการหารก็คือนี่นะครับแล้วก็คือเขาบอกมาจำนวนเงินที่ใช้ไปและก็ราคาสินค้านะครับเราจะหาจำนวนสินค้าที่ซื้อว่าเราซื้อกี่อันนะครับพอดีนะครับมีเป็นการบอกแค่จำนวนเงินที่ซื้อแล้วก็ราคาที่ซื้อเราอยากรู้ว่าสินค้าที่เราซื้อเนี่ยมีกี่ชิ้นนะครับเราก็กดไปตรงจำนวนสินค้าที่ซื้อเหมือนเดิมครับมาที่ฟังก์ชัน sum นะครับฟังก์ชัน sum แล้วก็เลือกไปที่จำนวนเงินที่ซื้อการหารเนี่ยนะครับใช้เครื่องหมายทับหรือเครื่องหมาย slash นะครับแทนการหารนะครับทับลงไปนะครับ slash ลงไปแล้วก็หารด้วยราคาต่อหน่วยก็กดไปตรงราคาต่อหน่วยกด enter เหมือนเดิมครับ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกก็รวมให้อัตโนมัติเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมารวมในแนวตั้งให้มันเรียบร้อยหน่อยนึงนะครับนี่ สูตรตรงนี้นะครับมันไม่ถูกนะครับเราก็มารวมใหม่นะครับ Enter เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราจะมาดูการคิดเปอร์เซ็นต์กันนะครับการคิดเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับสูตรก็คือมันจะอ้างอิงจาก100นะครับยกตัวอย่างเงินต้นเนี่ย80 บาทได้ส่วนลด4 บาทเงินต้น100 บาทจะได้ส่วนลด4 บาท นะครับเงินต้น100 บาทจะได้ส่วนลด4 บาททีนี้ถ้าเงินต้น80 บาทล่ะจะได้ส่วนลดเท่าไหร่นะครับ วิธีการคิดก็คือนี่นะครับก็คือเงินต้นนะครับก็คือ80 บาทนะครับคูณด้วยส่วนลดก็คือ4 บาทแล้วก็นี่นะครับหารด้วย เงิน100นะครับก็คือเป็น80คูณ4แล้วก็หารด้วย100จะได้เท่ากับ3 บาท 20 ตังค์นะครับถ้า จำนวนเต็มนะครับเงิน100ได้ลด4 บาทถ้า80 บาทได้ลด3 บาท 20 ตังค์แบบนี้นะครับพอเรารู้แล้วเราก็มาที่ สูตรกันเลยครับอันดับแรกเราจะต้องหายอดเงินรวมก่อนนะครับเราถึงจะหาเปอร์เซ็นต์ได้นะครับยอดเงินรวมเราก็ทำการคูณนะครับก็ใช้จำนวนเงินจำนวนที่ซื้อนะครับนี่ใส่เข้าไปช่องนี้นะครับ เหมือนเดิมครับไปที่ฟังก์ชันแล้วก็กดไปที่ sum นะครับเลือกไปที่จำนวน ที่ซื้อนะครับสินค้าที่ซื้อกี่อันนะครับคูณนะครับดอกจันนะครับคูณด้วยราคาสินค้าชนิดนั้นๆ enter นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอเราได้ ยอดรวมแล้วเราจะมาหาส่วนลดกันนะครับยอดเงิน 4,125 บาทส่วนลด 4% เป็นเท่าไหร่นะครับเราจะได้ส่วนลดคลิกหาส่วนลดไปตรงช่องนี้นะครับเหมือนเดิมครับไปที่ฟังก์ชัน sum นะครับ แล้วก็มายอดเงินรวมนะครับเรามาคลิกที่ยอดเงินรวมว่ายอดเงิน 4,125 บาทเนี่ยนะครับ คูณนะครับจะคูณกับส่วนลดนะครับส่วนลดเปอร์เซ็นต์นะครับดอกจันนะครับ 4% เราจะไม่พิมพ์ 4 นะครับเราจะคลิกไปที่เซลล์นะครับเพื่อที่จะให้มันอ้างอิงกันลงมา กดไปที่ช่องเซลล์นะครับแล้วเอาเครื่องหมายนะครับเอาคลิกไว้ข้างนอกนะครับทับนะครับเอาเครื่องหมายทับหรือเครื่องหมาย slash ไว้ข้างนอกหารด้วยนะครับ100แล้วก็กด enter มันก็จะได้แบบนี้นะครับ บางอันก็ได้จำนวนเต็มที่มันเป็นทศนิยมนี่นะครับเกิดจากการที่มันหารแล้วไม่ลงตัวนะครับเราก็มาทำการ บวกในแนวตั้งรวมในแนวตั้งให้นิดนึงนะครับเพื่อให้ตารางสวยงาม นี่เป็นอันเรียบร้อยหมดนะครับเป็น วิธีการในการหาผลบวกนะครับการหาผลลบการหาผลคูณการหาผลหารและก็การคิดเปอร์เซ็นต์นะครับจากใน Excel นะครับหรือว่าใน Google Sheet ก็ใช้สูตรในลักษณะเดียวกันแบบนี้นะครับใช้ได้ทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์นะครับก็เลือกใช้กันเอาเองนะครับแต่สูตรก็จะเหมือนเดิมแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นการหาผลรวมนะครับในรูปแบบต่างๆทั้งในExcel นะครับแล้วก็ใน Google Sheet นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ